สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับวันนี้จะมารีวิว ตัวนี้ครับ ตัวนี้ได้มาใหม่นะครับเป็น Coleman สองแปดหก เอ นะครับเป็นสีแดง รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องดูข้างในนะครับว่า มีอะไรบ้าง พอแกะมานะครับ ก็จะพบกับ นี่ครับ เป็นเคสครับเคสสีแดงนะครับตัวนี้สวยงามครับ เคสสีแดงนะครับแล้วก็ เปิดมาอีกก็จะพบกับหมวก นี่ครับหมวกสีแดง แล้วก็ข้างในก็จะมีตัว โยกมาก็จะเป็นตัวตะเกียงแบบนี้เลยนะครับพร้อมฐานเคส ใส่มาแบบนี้นะครับสีแดงสวยงามครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีแถมมาอีก มีคู่มือ นี่ครับคู่มือ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นคู่มือการใช้งานนะครับและอธิบายส่วนต่างๆของตะเกียง การบำรุงรักษาอะไรประมาณนี้ครับ ของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีไส้ตะเกียง เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับของ Coleman นะครับให้แถมมาให้สองไส้นะครับหนึ่งคู่ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับแต่กล่องก็ไม่มีอะไรแล้วครับแถมมาประมาณนี้ราคาตัวนี้ซื้อมาที่ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ เป็นราคาป้ายนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างกับ สองแปดหก เอ ตัวปกตินะครับก็คือ ตรงวาล์ว เปิดปิดตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ แนววินเทจนะครับแล้วก็ ตัวสูบน้ำมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับอันนี้ออกแนววินเทจ ครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันดูเลยนะครับว่าประกอบมาแล้วเป็นยังไง เก็บ ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับให้มา ก็ดึงเอาตัวนี้ออกมานะครับโป๊ะค่อยๆนะครับ นี่ครับตัวก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูตรงฐานนะครับแกะออกมาจากตัว เคสนะครับ นี่ครับตรงนี้ ก็จะเขียนคำว่าเดี๋ยวก่อนนะฮะ เป็นผลิตปี เดือน ศูนย์ห้า สองพัน สองสิบสอง นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ตรงฐานตรงนี้บอกชัดเจนนะครับ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรครับมันที่สูบลมแบบแนววินเทจตัวนี้ ข้างหลังก็จะเขียนว่า นี่ครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ ก็โมเดลข้างหลังก็จะเขียนว่า สองแปดหก เอ แล้วก็ สองแปดแปด เอ นะครับ เป็นโมเดล เขียนไว้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ สองแปดหก เอ นะครับ สีแดง สวยงามครับ เดี๋ยวมาประกอบใส่นะครับ ตัวโป๊ะก็จะเป็นโป๊ะแบบกลม ทรงตรงแบบนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า Coleman Made in China นะครับ อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ รุ่นใหม่ๆนี้จะผลิตที่ China หมดนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถอดหัวน็อตตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ใส่ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยก็ใส่หมวกไปเลยครับ หมวกเป็นสีแดงสวยงามครับ รุ่นนี้จะมีสีเขียวด้วยนะครับ แต่ผมเลือกสีแดงมา เพราะผมว่ามองว่ามันสวยกว่า สีเขียวก็จะเหมือนเหมือนอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ วาล์วก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน สีเขียวรุ่นใหม่ออกมาล่าสุดนะครับ นี่ครับ สวยครับ สวยงามครับ อันนี้ก็เป็นเคสครับ ลองเทสปกติใส่เก็บ ฐานก็สีแดงนะครับเทส เนี่ยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกับรุ่น เก่า นะครับว่าแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวไปชมกันนะครับ อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Coleman สองแปดหก เอ นะครับตัวส่วนตัวนี้เป็นรุ่นเก่า ซื้อปีก่อนนะครับ เป็นรุ่น สองแปดหก เอ ปีที่แล้ว ตัวนี้ครับ นี่เป็นสีเขียวครับ ก็ขนาดเท่ากันครับ เห็นไหมครับ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ตัวนี้จะไม่สกรีนคำว่าเป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นคำว่า Coleman เฉยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Coleman สองแปดหก เอ นะครับ นะต่างกันที่วาล์วตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะออกวินเทจกว่านะครับ แต่ผมชอบ ตรงนั้นดีไซน์เหมือนกันหมดครับ อ่า มีตรงนี้ต่างกันครับ ตัวนี้เป็นของออกรุ่นใหม่ครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแนววินเทจ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรต่างกันครับ ขนาดเท่ากัน ครับ เดี๋ยวไปชมกับตะเกียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีอีกอันนึงนะครับ เป็นสีแดงเหมือนกัน นี่ครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ สีแดงเหมือนกัน เดี๋ยวมาชมความแตกต่างว่าสีเหมือนกันหรือเปล่า นี่ครับ ผมว่าสีเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ สีเดียวกันเลยไหมเดี๋ยวชมกัน ถอดฐานออกว่าจะให้ตัวเท่ากันครับ นี่ครับ สวยงามทั้งคู่ครับ เหมือนกันเลยครับ สีเดียวกัน นี่ร้อยยี่สิบปี โป๊ะ ใส่กันได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับว่าใส่กันได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ถ้าท่านใดอยากเปลี่ยนเป็นโป๊ะทรงโค้งแบบนี้ซึ่งหาซื้อ ได้ก็มีนะครับตาม Shopee อะไรประมาณนี้ Lazada พวกออนไลน์ต่างๆนะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนโป๊ะดูครับว่าใส่กันได้หรือเปล่า อ๋อตอนนี้ต้องถอดเดี่ยวก่อนลืม ตรงนี้ถอดได้เลยครับ โป๊ะใส่กันได้ไหมนี่ครับลองดูนะครับ โป๊ะใส่กับตัว นี้ไม่ได้นะครับคนละแบบกันคนละขนาด หลวมเลยครับนี่ฮะถ้า ใส่กันไม่ได้ครับ ตัวนี้จะเล็กกว่าเยอะเลยครับ ตัวโป๊ะตัวนี้ของร้อยยี่สิบปี เห็นไหมครับตัวนี้มันจะเล็กกว่า ถ้าเอา ตัวนี้มาใส่ตัวนี้ ก็ใส่กันไม่ได้นะครับ โป๊ะของร้อยสองร้อยเอสองสองร้อยบีนี่ใส่ตัวนี้ไม่ได้นะครับ คนละแบบครับ โอเคครับ จะได้ไขความข้องใจครับเผื่อใครอยากได้โป๊ะ แบบนี้มาใส่เป็นทรงนี้นะครับ ต้องวัดขนาดให้ได้ครับตามนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมตอนจุดสองแปดหก เอ นะครับ ครับเดี๋ยวมา จุด ตะเกียงนะครับเดี๋ยวขั้นแรกก็เดี๋ยวมาใส่ไส้เติมน้ำมันอะไรก่อนนะครับ ครับสวยงามครับสองแปดหก เอ สีแดง เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยครับน้ำมัน เติมลงไปใน ในตัวโคแมนเลยในในนี้เลยนะครับ เริ่มต้นก็ กรวยเติมน้ำมันของ Coleman นะครับ เป็นกรวยกรองสีแดงเหมือนกันครับ ใส่ไปเลยครับ ตะเกียงซื้อแล้วมาเราต้อง จุดนะครับ ถ้าไม่จุดเราก็จะไม่รู้ว่ามันใช้งานใช้งานได้ดีหรือเปล่า ใส่ไปครับ ประมาณ สัก สอง สองครั้งนะครับ สองสามครั้งนะครับ อีกสักหน่อยครับ อืม แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เอา กรวยน้ำมันออกนะครับ สังเกตได้เติมน้ำมันประมาณ แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับ ปิดฝาแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยผูกไส้นะครับ ผูกไส้ตะเกียงก็แกะฝาออกมาก่อน แกะโป๊ะออกมา มานี้นะครับ แล้วก็ผูกไส้เลยครับ ไส้ก็เอาของมันนี่แหละครับ ที่มันแถมมา ตัวนี้นะครับ แถมมาให้สองอัน แต่เราใช้อันเดียวครับ สองแปดหกเอตัวนี้ใช้แค่ไส้เดียว กรรไกรตัดเลยครับ นี่ครับ ผูกไส้ ทำการขยี้ขยี้นิดนึงนะครับ ยืดยืดหน่อย ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก ใส่ตะเกียง ผูกไปเลยครับ ผูกให้อยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ ถูกเลยครับ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวาครับ เหมือนเงื่อนวิชาลูกเสือ เงื่อนพิรอด ที่เคยเรียนสมัยเด็กๆ ตึงพอประมาณครับ เดี๋ยวเชือกขาด ฮะ แล้วก็อีกสักขวาทับซ้าย ซ้ายขวาอีกสักรอบนะครับ สักสองรอบ เรียบร้อยครับ แล้วก็ มีเชือกออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็เล็มๆสักหน่อยครับ ใช้กรรไกรเล็ม ให้สั้นๆหน่อยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ทำการ ขยับ ให้มันจัดทรงให้มันสวยงามสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับโคแมน หลังจากนั้นมา ก็ทำการสูบลมเข้าไปนะครับ สูบก็ใช้ ในการสูบก็จะประมาณหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็อุดรูตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็สูบ สูบไปเลยครับ จนกว่าจะตึงมือนะครับ ก่อนสูบต้องปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ ตึงมือแล้วครับ แล้วก็ปิด ล็อกไว้เลยนะครับ ก็ผมสูบไปประมาณเจ็ดสิบครั้งนะครับ ตามที่คู่มือเขาแนะนำไว้ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็เริ่มทำการเผาไส้นะครับ เผาไส้นี่คือใช้ ไฟแช็กแบบเปลวนะครับ ถ้าเป็นไฟฟู่ ไม่รู้สิผมว่า มันเผาไส้แล้วมันไม่ค่อยสวยนะครับ ใช้แบบเปลวดีกว่าครับ อย่าไปสูบลมนะครับ เอ้ยอย่าไปสูบดมนะครับตัวนี้ไส้ มัน กลิ่นมันค่อนข้างอันตรายนะครับ ครับเผาไส้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวก่อนจุดเดี๋ยวลองปิดโป๊ะก่อนนะครับลมมันแรงครับ แล้วเดี๋ยวลองจุด ในทางที่มีโป๊ะนะครับ เรียบร้อยครับ จุดละ จุดทั้งที่มีโป๊ะเนี่ยแหละครับ สวยงามครับ เป็นไงครับ Coleman สองแปดหก เอ สวยไหมครับ เร่งดีได้ปกติครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ